สบายดีสบายดีพี่น้อง FC ของลุงใหญ่มาพบมาพ้อกับทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่ทุกท่านทุกครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับลุงใหญ่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็ขอน้ำจิตน้ำใจเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงใหญ่แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ได้สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาอีกกับครอบครัวหนึ่งพี่น้องที่ว่าน้อง อายุน้อยเนาะว่าเกิดมาก็เป็นกำพร้าพ่อพี่น้องแถมครอบครัวเพิ่นก็ยังทุกข์ยังยากอีกพี่น้องเนาะขาดขาดยังเคินผมมีข้าวน้ำปลาอาหารนี่แหละพี่น้องเนาะก็เข้ามาเพื่อว่าเปิดคลิปน้องให้ กว้างพี่น้องเนาะถ้ามีว่าผู้ใหญ่ใจดีอยากเข้ามาซอยทางครอบครัวน้องเนาะทางเฮาก็เปิดคลิปน้องให้กว้างพี่น้องเนาะ เพื่อว่าอยากให้ น้อง ได้รับการซอยเหลือเลยพี่น้องก็สงสารทางน้องเพิ่นเนาะ เข้าไปสัมภาษณ์นำกันเลยพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเลยสัมภาษณ์ไปพร้อมกันกับลุงใหญ่เลยพี่น้องเข้าไป สบายดีแม่
สบายดี
โดยสบายดีลูก
สบายดี
เราก็ได้เข้ามาทางครอบครัว แม่เพิ่นน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะหากแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ที่มาของเพิ่นเฮาก็ได้สิเข้ามาสอบถาม กับครอบครัวเพิ่นเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮามาในครั้งนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเห็นแต่เคสใหญ่เพิ่นเข้ามาสัมภาษณ์เนาะเกี่ยวกับครอบครัวของน้องเพิ่น เฮาก็เข้ามาถามทางครอบครัวเพิ่นเลยเนาะ น้องชื่อหยังแล้ว เป๊ปซี่ เดี๋ยวเป๊ปซี่อายุเท่าไหร่แล้ว15 ปี โดย
เดือน 16ละย่างเขา
16ย่างเข่าเนาะแม่เนาะ
จะย่างเขาปี
โดย อันนั้น แม่หยังเด้เนาะ
แม่อาจ
แม่หยัง
แม่อาจชื่
แม่หาด
อแม่นะแม่อาจ
โดยอายุเท่าไหร่นะแม่นี่
อายุนั่น60
60แล้ว
โดย
แม่หาดนี่เป็นหยังนอกกับน้องเพิ่นน้องเป๊ปซี่เพิ่นนี่
เป็นแม่ของนางเป๊ปซี่
เป็นแม่ของนางเป๊ปซี่เพิ่นนี่
โดย
โอ้นางเป๊ปซี่เพิ่นนี่แม่น่ะมีลูกจักคนแล้วครอบครัวแม่
แม่น่ะมีลูก5-6 คนนี่แหละ
5 คน 6 คน
หัก ไปเอาลูกกับเมียหมดแล้ว
เอาลูกเอาเมียหมดแล้วโดยแต่ว่าแม่นั้นอยู่ครอบครัวนี่อยู่กับไผยังอยู่กับไผ
ยัง สาม อยู่กับนางเป๊ปซี่กับอ้ายเพิ่นสามคนแม่ลูก
สามคนแม่ลูกแต่ว่าเพิ่นท่านได้มีครอบครัวเพิ่นนะ
โดย ยังบ่ได้มียังน้อยอยู่
อ้ายเพิ่นก็ยัง
อ้ายก็ยัง
โอ้แม่นี่มีพ่อมีหยังครอบคลุมเลย
บ่มีพ่ ອັນໄດ້ເປັບຊີອອກມາລະປີໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ແລ້ວພໍດີພໍ່ເສຍ.
ໂອ້
ແລ້ວບໍ່ເຫັນພໍ່ເລີຍ ນາງເປັບຊີນີ້.
ນາງເປັບຊີນີ້ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເກີດມາແລ້ວກໍບໍ່ເຫັນໜ້າພໍ່ເລີຍ.
ບໍ່ເຫັນເລີຍ.
ໂອ້
ໄດ້ອອກມາລະເສຍໜ້າພໍ່.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ລະລ້ຽງລູກ.
ລ້ຽງລູກບາດນີ້.
ກຳພ້າ.
ລ້ຽງລູກກຳພ້າ.
ແມ່ນະ. ໂອ້ ບາດນີ້ກໍເຖົ້າມາແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ລູກລ້ຽງແລ້ວ ບາດນີ້ຕາກໍບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ.
ໂອ້ ຕາກໍເລີ່ມບໍ່ເຫັນຮຸ່ງແລ້ວ.
ຢູ່ໄດ້ແຕ່ໃນເຮືອນ ເຮັດກິນເຮັດຢາກກໍມີແຕ່ລູກເຮັດໃຫ້ກິນ.
ມີແຕ່ອັນນ້ອງເປັບຊີເພິ່ນນີ້.
ເອີ ນ້ອງເປັບຊີກັບອ້າຍ.
ໂອ້
ມີອ້າຍຄົນໜຶ່ງ.
ບັດນີ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເດ້ຊະແມ່?
ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກໍໄປເຮັດຊ່ອຍເອື້ອຍ ຊ່ອຍບ້ານຊ່ອຍເມືອງ ເພິ່ນແບ່ງໃຫ້ກິນ.
ເອົາ ນາແມ່ເດ້ຊະ?
ນາແມ່ກໍລູກກໍລະເຮັດ.
ໂອ້
ໄປເຮັດຊ່ອຍເຂົາ.
ໂອ້ ຍັງນ້ອຍ ເຮັດ ແບບວ່າອັນນີ້ກໍຍັງນ້ອຍ.
ເອີ ນາກໍນາ 20 30 ແລ້ວບໍ່ເອົາຫຼາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົ້າ 20 30 ເຂົາແບ່ງໃຫ້ໄປຊ່ອຍເຂົາລະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍເຂົ້າມາຄອບຄົວຂອງນ້ອງເປັບຊີເພິ່ນ ກໍຄືວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍຕັ້ງແຕ່ເກີດມາກໍເປັນເດັກນ້ອຍໜ້າສົງສານນັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າເກີດມາກໍຍັງບໍ່ເຫັນໜ້າພໍ່ເລີຍເນາະ. <laughs> ກໍເພິ່ນກໍໃຫຍ່ມາ ໂດຍ ໃຫຍ່ມາກໍຄືວ່າການດູແລການລ້ຽງຂອງແມ່ຝ່າຍດຽວເນາະ. ໂດຍ ເພາະວ່າພໍ່ເພິ່ນກໍໄດ້ເສຍໄປຕັ້ງແຕ່ລູກນ້ອງເພິ່ນຄັນເກີດຊັ້ນຊະ. ໂດຍ.
ຊີວິດໄປແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ນ້ອງເປັບຊີນີ້ໄດ້ຮຽນບໍ່ລູກ? ຍັງບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ຮຽນແຕ່ກີ້.
ອໍ
ນ້ອຍພຸ້ນລະ ຮຽນບໍ່ຈົບ.
ຮຽນຮອດ ປໍໃດລູກ? ຮຽນຮອດ ປໍ 4 ແລ້ວຢ່າ. ອໍ ບໍ່ມີຜູ້ຢູ່ນຳແມ່ ເພາະວ່າການໄປຮຽນມັນກໍໄກບໍ່ແມ່?
ການໄປຮຽນກໍຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ ບ້ານສົມບັດວິໄລນີ້ແຫຼະ. ຫາກແຕ່ມັນຂາດເຂີນ.
ໂອ້
ແມ່ນີ້ໄຫວ ເວົ້າຊັ້ນຊະ.
ແມ່ນໆໆ.
ຊອກເງິນຫາຄຳລະ ເຂົ້ານ້ຳຊາມປາກໍບໍ່ມີ.
ໂອ້
ຫາບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຖົ້າລະເລີຍຢາກໃຫ້ລູກກໍອອກມາຊະ.
ໂອ້
ຄັນໄປບັດຈົດຊື່ຈົດສຽງເນາະ.
ເອີ ການເຮົາໄປຮຽນບັດໄດ້ເສຍເນາະ ເສຍຄ່າເທີມ ຄ່າຊຸດນັກຮອກນັກຮຽນ ຄ່າເກັບຫັ້ນເກັບນີ້. ໂອ້
ເປັນແສນສອງແສນ ລະເຄື່ອງນຸ່ງກໍບັດໃຫ້ສອງຊຸດ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ຫຼາຍແດ່.
ໂດຍ.
ບັດລະສອງຊຸດ ຕົວເອງບັດບໍ່ມີ ບັດນີ້ຄອບຄົວກໍບໍ່ມີລະ.
ບັດແຕ່ລະມື້ບັດຕ້ອງໃຊ້ເງິນຊື້ກິນອີກ.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ມີກໍເລີຍໄດ້ອອກມາເນາະລູກເນາະ. ອອກມາ
ເລີຍຢ່າຊາເລີຍ.
ໂອ້ ຮຽນກໍບໍ່ຈົບ.
ຍ້ອນແມ່ນີ້ແຫຼະ ຍ້ອນແມ່ທຸກແມ່ຍາກ ສົ່ງເສີມລູກບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມີພໍ່.
ອັນຄູ່ມື້ນີ້ກະການເປັນຢູ່ຂອງແມ່ນີ້ກະ ການເປັນຢູ່ແບບວ່ານຳຄອບຄົວນີ້ ເຮືອນຊານນີ້ກະພໍຢູ່ພໍກິນຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າຂາດເຂີນບໍ່?
ໂອ້ຍ เก็บผักหักลูกไม้
โอ้
กับอ้ายนี่แหละ
อันน้องผู้นี้กับอ้ายนี่เป็นผู้ไปหา
ไปหากับอ้ายแหละ ลูกไม้ลูกตอกมาขาย แบ่งสู่เกลือเป็นนัว แล้วก็คันว่าอันนั้นก็บ้านเมืองมาซอยเอาข้าวให้
โอ้
เพิ่นเอามากิน
โดย โดย
ไปขายเบิด
โดย
เขาเพิ่นมากิน
แบบว่าน้องอันเป๊ปซี่นี่กับอ้ายเพิ่นไปหาหน่อไม้ไปหยังมา
โดย
แล้วก็ไปหาแลกเปลี่ยนเขา แล้วก็ไปขาย
ขาย
โอ้
ในตูบอันนี้
โดย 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 ในตูบหน้าบ้านนี้เนาะ
โดย
โดย บางมื้อก็ได้ขายเบิด บางมื้อก็บ่ได้ขายบ่
โดย
บ่ได้ขายแล้วก็ไปแลก
ได้เงิน
โดย
ซื้อโลหนึ่ง 15,000 ซื้อเขา
โอ้ย พี่น้อง
บาดนี้ คันเทื่อมันบ่ได้ขายก็ อันเอื้อน้องบ้านเมืองละมาเอาผู้ทงยองทงเขาตักข้าวให้
โอ้
พอได้กินไป กินไป
พี่น้องเฮือนใกล้แถวบ้านนี่แหละเนาะ
เออ ใน
ช่วยกันเนาะ เอาข้าวเอาหยังให้
คันบ้านนอกบ้านนามาเห็นเขาก็เอา เอา
แม่น แม่น แม่นเนาะ
เขาก็ฝากมาให้
โดย โดย โดย
พอได้กินสืบมื้อ
โอ้ ทางครอบครัวเพิ่นก็บ่มีเนาะแม่เนาะ
เออ ขาดเขิน
โดย
เฮือนซานก็มีบ่อนนอนแล้วกันฝนตกนะ เปียกกัน
โอ้ย
รั่วลงมาแต่เทิงแล้ว
เฮือนซานก็ เฮือนซานก็รั่วเนาะ ห้องน้ำห้องในก็บ่มีบ่นี่แม่
ใช้นำลูก
ห้องน้ำก็บ่มี
โดย
โอ้ย ห้องน้ำก็บ่มีเฮือนเพิ่นพี่น้อง เวลาทำธุระหยังก็ยากได้นี่เนาะ
ยาก
เอาเวลาน้องแบบว่าอาบน้ำอาบในอาบแบบใดสรุป
อาบ
ไป
เข้าห้องน้ำเอื้อย
อ๋อ ขออาบน้ำอยู่เฮือนเอื้อย เออ ขออาบน้ำเพิ่น
ตัวเองบ่มี
โอ้ มื้อนี้น่ะบ่ได้ไปไสมื้อนี้เนาะ
ไปหาก็มาแต่เลี้ยงงัว
อ๋อ ไปเลี้ยงงัว อ๋อ ทางน้องเพิ่นก็ครอบครัวก็คือว่าคือนั่นแหละเนาะแม่เนาะ ก็ขาดกันคืนเนี่ยพี่น้อง ข้าวกินก็บ่พอ
เออ ข้าวกินก็บ่พอ
เพราะว่าเฮ็ดนาก็ได้ไปหาแบบว่าขอเฮ็ดนำเอื้อยนำน้องว่าซั่นซะ
นำน้อง
โดยเพิ่นแบ่งให้ โดย ครอบครัวน้องเป๊ปซี่เพิ่น น้องเป๊ปซี่ก็เฮียนก็บ่ได้จบเนาะ คืออยากเฮียนต่ออยู่บ่ลูก เฮาบ่ได้ออกแล้วก็บ่อยากเฮียนแน่เนาะ
แม่น บ่มีผู้อยู่นำแม่
เนาะ แบบว่าเฮาก็แม่เฮาก็เฒ่าแล้วเนาะ เฮาก็ต้องดูแลแม่ ถ้าเฮาไปเฮียนเนี่ยก็คือสิว่าเงินคำก็ต้องได้ใช้จ่ายเนาะ แม่น ถ้าเฮาออกซี่ก็แบบว่าเงินเฮามาเฮาก็ไปซื้อข้าวเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮียนนี่ได้เงินมาก็สิไปโรงเรียนนี่แหละ แม่นเนาะ เพิ่นก็ได้ออกโรงเรียนก็ย้อนว่าความทุกข์ยากเนี่ยเนาะ
ความทุกข์ยาก
โอ้ ถูก
เขาก็เฮียนเป็นอยู่ดอก
โดย
ป้องอยู่คันแม่นแล้วคือมีพ่อมีอันนั้น
โดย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 ก็มี
ก็สิได้อยู่
โดย
บ่ได้ตกหาเซ็งก็ดีค่ะ
โดย
พ่อและแม่
โดยโดยโดย
พ่อแม่บ่มีละลูกก็บ่มีอนาคต
แม่นแม่นพี่น้องเนาะ ก็พ่อแม่ก็บ่มีก็ลูกก็แบบนี้แหละเนาะได้ออกเฮียนก็ย้อนว่าความทุกข์ความยากอย่างได้ออกเนาะ
ความทุกข์ความยาก
โอ้ยพี่น้องเนาะก็ทั้งครอบครัวเฮือนซ่านของเพิ่นก็สภาพที่ลุงใหญ่เข้ามาเบิ่งนี่ก็เฮือนเพิ่นก็คำฝนตกมาก็หัวบ่เล่นเนาะ
บ่มีบ่อนนอน
โอ้ย
ได้โจมไปเมียนจกหันจกนี่ซ้ำฝนเช้าแล้วก็เสร็จ
โอ้
เอาสาดมาปูนอน
เออ
ผายางข้างอัน
พยางข้างเงา
ผายางข้างบ่ให้ฝนฟ้าเข้า
โด ยโดยโดย
ผาไม่เฮียได้จ้ะมันหนึ่งดอกมันยังอันนั้นล่ะ
มันกัดน้ำบ่ได้แล้วเนาะ
น้ำบ่ได้มันห่าง
โดย
ก็เอาผายางทางในแล้วก็ถึงรัดบ่ให้มันฟ้า
โดยโดยโดยครอบครัวของน้องเพิ่นก็คือสีว่าเขาขั้นลำบากเติบเนาะ
โดย
แต่ว่าทางเฮาก็ได้เข้ามาสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นก็เกี่ยวกับความทุกข์ความยากเลยพี่น้องเนาะไผก็บ่อยากทุกข์อยากยากเลยเฮ็ดได้มันเกิดมาเลยเนาะแม่เนาะก็หาสู้ๆต่อไปเนาะคนเฮามันก็มาควบคู่กันพี่น้องเนาะความทุกข์ความสุขก็มาคู่กันแต่ว่าเฮาก็ตั้งเข้ามาอยากให้ทางครอบครัวแม่เพิ่นแล้วก็น้องเป๊ปซี่เพิ่นนี่เนาะให้สู้ๆไปเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ได้เข้ามาก็ยังบ่มีการซอยเดือน้องเพิ่นดอกพี่น้องเนาะเฮาก็เข้ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่นเป็นเคสแรกพี่น้องก็แบบว่าเฮาเข้ามาก็เพื่อว่าอยากเปิดคลิปนี้อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC หรือว่าท่านผู้ใหญ่ใจบุญเนาะได้เข้ามาเบิ่งทางคลิปน้องเพิ่นแล้วก็ถ้าดูสงสารทางครอบครัวแม่เพิ่นเนาะถ้าอยากซอยเดือทางครอบครัวแม่เพิ่นหรือว่าน้องเพิ่นนี้ก็สิเรียกว่าเป็นข้าวปลาอาหารหรือว่าเป็นเครื่องใช้ซอยทุกอย่างเลยพี่น้องเนาะถ้าว่าอยากซอยเดือทางครอบครัวแม่เพิ่นหรือว่าน้องเพิ่นนี้ก็ติดต่อเข้ามาทางช่องของลุงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะทางเฮาก็จะได้เป็นสะพานบุญให้อีกเทื่อหนึงพี่น้องเพราะว่าทางลุงใหญ่ก็เข้ามาเป็นเคสแรกเนาะเข้ามาหาแม่เพิ่นหรือว่าน้องเป๊ปซี่เพิ่นแต่ว่าเฮือนซานเพิ่นก็คือเพิ่นเว้าเลยพี่น้องเนาะถ้าฝนตกมาแล้วก็บ่มีหม่องอยู่เนาะแม่เนาะ <laughs> กะห้องน้ำห้องในก็ยังบ่มี โดยทำนำบัดเขาน้ำก็ยังบ่มีอีกบัดนี้
โดย
โอ้ยพี่น้องเนาะความทุกข์ความยากพี่น้องเนาะทางเฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามตามข่าวก็เพื่อว่าอยากเปิดคลิปน้องและครอบครัวเพิ่นให้กว้างเนาะถ้ามีว่าผู้ใหญ่ใจบุญอยากมีดูสงสารทางครอบครัวเพิ่นเข้ามาซอยทางเฮาก็ยินดีพี่น้องเนาะเฮาก็ได้มาโอ้มาล้มกับครอบครัวเพิ่นก็นานพอสมควรเนี่ยพี่น้องเนาะเฮาก็บ่มีหยังพี่น้องเนาะมีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพราะว่าให้น้องเพิ่นเนาะลูกอ่ะ ให้น้ำใจหน่อยเด้อพี่น้อง โดยทางลุงใหญ่กะบ่มีพี่น้อง FC กะผู้ใหญ่ใจบุญก็ทันได้เข้าเนาะ ทางลุงใหญ่ก็ได้จกกระเป๋าลุงใหญ่ แบบว่าเอาให้น้อง เพราะว่าความสงสารพี่น้องเนาะ ทางเฮากะสิได้ไปรีวิวทางเฮือนแม่เพิ่นให้ FC เฮาได้เบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ สบายดีเด้อแม่เด้อ สบายดีลูก โดย พี่น้องเนาะ เฮาก็ได้เข้ามาทางเฮือนน้องเป๊ปซี่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เฮาก็เข้ามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับครอบครัวน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทุกข์ยากแบบว่าน้องก็แต่เกิดมาก็ยังบ่เห็นหน้าพ่อ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ได้เสียไปตั้งแต่น้องเพิ่นเกิดมาเนาะ เฮาก็เห็นเคสอื่นเข้ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่นก็คิดว่าสิดูสงสารน้องเพิ่น ทางลุงใหญ่ก็เลยเข้ามาสัมภาษณ์กับทีมงานมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮากะมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ กะได้เข้ามาสัมภาษณ์ทางน้องเป๊ปซี่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อย คือสิได้ฮู้ได้ทราบไปนำกันพี่น้อง สุดท้ายนี้ลุงใหญ่ก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคน ให้พบแต่ความสุขความเจริญ สร้างลูกผู้ขึ้นให้ฮั่งให้มี ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย บ่ให้เจ็บให้จนพี่น้อง ก็เอากล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง